สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า ราคาทองวันนี้ประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม เดือนมิถุนายน ปี สองห้าหกสาม ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะสำหรับเช้านี้ก็มีบทความจากทองคำราคามาฝากนะคะ ก็ขอเป็นบทความสั้นๆนะคะ หุ้นฟื้นตัวนะคะ ดอลลาร์แข็งฉุดทองร่วง ส่วนทองไทยนะคะ รายสัปดาห์ปรับขึ้นรวม สองร้อย บาทด้วยกัน ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคามาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองของเช้าวันนี้เปิดตลาดขึ้นมานะคะ ประกาศราคาเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม เดือนมิถุนายน ปี สองห้าหกสาม ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ขายออก สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ขายออก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม เดือนมิถุนายน ปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ด นาที ราคาทองเช้านี้นะคะ เปิดตัวเปิดตลาดเช้านี้ก็ปรับลดลงไป ห้าสิบ บาทด้วยกัน แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน แม่ออมสินก็นำเสนอคลิปวิดีโอคละๆกันไป ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม และพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ